สวพส.เตรียมความพร้อมเพื่อรับมือจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลกระทบอย่างรอบด้านที่กำลังเกิดขึ้นโดยจัดทำแผนกลยุทธ์การปรับเปลี่ยนการผลิตและการตลาดในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงมุ่งเน้นการปรับการปลูกพืชเขตหนาวและกึ่งหนาวเฉพาะพื้นที่ที่เหมาะสมมีการปฏิบัติรักษาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรอบด้านส่งเสริมการปลูกพืชใต้ร่มเงาไม้ยืนต้นการปลูกพืชท้องถิ่นพืชสมุนไพรเห็ดท้องถิ่นไม้มีค่าทางเศรษฐกิจรวมถึงการแปรรูปผลผลิตเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มทางเลือกให้แก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงสามารถสร้างรายได้จากผลผลิตที่มีคุณภาพและเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพิ่มการกักเก็บคาร์บอนในต้นไม้และในดินชุมชนสามารถอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน สวพส.จึงจัดทำแผนกลยุทธ์การปรับเปลี่ยนการผลิตและการตลาดในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงระยะ 4 ปีโดยมีกรอบการดำเนินงานประกอบด้วย 3 กลยุทธ์หลักได้แก่กลยุทธ์ที่ 1 การปรับการเกษตรบนพื้นที่สูงเพื่อรองรับผลกระทบจากโลกร้อนกลยุทธ์ที่ 2 การปรับการเกษตรบนพื้นที่สูงเพื่อรองรับการแข่งขันด้านการตลาดกลยุทธ์ที่ 3 การปรับระบบตลาดชุมชนบนพื้นที่สูงเพื่อรองรับการแข่งขันด้านการตลาดโดยแต่ละกลยุทธ์มีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 การปรับการเกษตรบนพื้นที่สูงเพื่อรองรับผลกระทบจากโลกร้อนประกอบด้วยกิจกรรมหลักได้แก่ 1. การลดผลกระทบความแห้งแล้งโดยจัดหาแหล่งน้ำสำรองสำหรับการเกษตรการใช้ระบบให้น้ำแบบประหยัดและการจัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ 2. การปลูกพืชเขตหนาวหรือกึ่งหนาวในพื้นที่ระดับความสูงที่เหมาะสมโดยจัดระบบการปลูกพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่และส่งเสริมพืชท้องถิ่นสมุนไพรและเห็ดท้องถิ่นเพื่อให้เป็นทางเลือกใหม่ 3. การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยสนับสนุนระบบการผลิตอาหารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเน้นการปลูกพืชภายใต้ร่มเงาร่วมกับการปลูกไม้เศรษฐกิจในไร่นาเกษตรกรเช่นยางนา สัก และไผ่เพื่อสร้างรายได้และมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน กลยุทธ์ที่ 2 การปรับการเกษตรบนพื้นที่สูงเพื่อรองรับการแข่งขันด้านการตลาดมีกิจกรรมหลักได้แก่ 1. การส่งเสริมระบบการเกษตรแบบประณีตที่เน้นการเพิ่มผลผลิตและคุณภาพ 2. การควบคุมปริมาณและคุณภาพผลผลิต 3. การแปรรูปผลผลิตในระดับชุมชนทั้งการแปรรูปผลผลิตขั้นต้นและสร้างความเข้มแข็งของผลิตภัณฑ์ชุมชน กลยุทธ์ที่ 3 การปรับระบบตลาดชุมชนบนพื้นที่สูงเพื่อรองรับการแข่งขันด้านการตลาดกิจกรรมหลักประกอบด้วย 1. สนับสนุนการพัฒนาภายในองค์กรเกษตรกรโดยสนับสนุนการจดทะเบียนเป็นองค์กรเกษตรกรวางระบบข้อมูลระบบบัญชีระบบงานการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์จัดทำตราสินค้าบ่มเพาะผู้ประกอบการและพัฒนามาตรฐานองค์กร 2. การพัฒนาการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวและการตลาด สนับสนุนระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัย ระบบข้อมูลเพื่อการผลิตและการตลาด การจำหน่ายผลผลิตผ่านตลาดต่างๆ 3. สนับสนุนการแปรรูปผลผลิตในชุมชน โดยจัดศึกษาดูงาน มีผู้เชี่ยวชาญติดตามให้คำปรึกษา มุ่งพัฒนาสินค้า บรรจุภัณฑ์ และมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง จากแผนกลยุทธ์ดังกล่าว มีแผนปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนสู่เป้าหมายจำนวน 3 แผน ประกอบด้วย 1. แผนปฏิบัติการปรับเปลี่ยนการผลิตและการตลาดกาแฟอาราบิก้าในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงระยะ 4 ปี 2. แผนปฏิบัติการปรับเปลี่ยนการผลิตและการตลาดพืชท้องถิ่น สมุนไพร ชาอัสสัม และเห็ดท้องถิ่น ในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงระยะ 4 ปี 3. แผนปฏิบัติการปลูกไม้เศรษฐกิจในแปลงเกษตรกร พื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนและสร้างรายได้ระยะ 4 ปี จากแผนกลยุทธ์ดังกล่าวในปี 2570 ชุมชนบนพื้นที่สูง ภายใต้การดำเนินงานของสวพส อย่างน้อย 300 กลุ่มบ้าน เกษตรกรมากกว่า 6,300 ราย สามารถปรับเปลี่ยนการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์แบบเดิม สู่ระบบเกษตรยั่งยืนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ครอบคลุมพื้นที่อย่างน้อย 5,100 ไร่ และเกษตรกรอย่างน้อย 1,140 ครัวเรือน มีทางเลือกในการปลูกพืชท้องถิ่น พืชสมุนไพร เห็ดท้องถิ่น กาแฟภายใต้ร่มเงา และไม้มีค่าทางเศรษฐกิจชนิดต่างๆ สามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียว ลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอน และเพิ่มการกักเก็บคาร์บอนลงในดิน นอกจากนี้ยังมีสถาบันเกษตรกรอย่างน้อย 50 กลุ่ม ได้รับการพัฒนาและยกระดับสู่มาตรฐานสากล มีระบบปฏิบัติงานที่ดี สามารถแปรรูปเพิ่มมูลค่า และจำหน่ายผลผลิตทั้งระบบออฟไลน์และออนไลน์ส่งผลให้ชุมชนบนพื้นที่สูง สามารถประกอบอาชีพการเกษตรที่เหมาะสม ภายใต้ระบบการผลิตอาหารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และผลกระทบที่เกิดขึ้น มีรายได้ที่พอเพียงต่อการดำรงชีวิต และสามารถอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้ สอดคล้องตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป